ยังไม่ไปอีกเหรอ ได้ งั้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป พวกฉันขอตัดเพื่อนกับเธอ
คำว่าเพื่อน มันไม่เคยอยู่ในหัวใจพวกเธอเลยใช่ไหม ปีเตอร์หยก
เธอมีค่าแค่ตอนมีผลประโยชน์เท่านั้นแหละ
CVM Film
เออ เมื่อคืนอะนอนหลับสบายมาก เกือบตื่นสายแล้ว ดีนะวันนี้ยังมาทันเวลาเข้างาน
เอ๊ะ หรือว่าที่แกมาทำงานทัน เพราะว่าแกไม่ได้อาบน้ำ
อืม จะบ้าเหรอ ฉันอาบอย่ะ
ต้นข้าว ต้นข้าว
อ้าว มาทำอะไรกันแถวนี้ ไม่ได้ทำงานเหรอ หรือว่าลา
พวกเราไม่ได้ลา แต่ว่ามาหางานใหม่นะ
อ้าว ทำไมล่ะ ทำไมต้องมาหางานใหม่หรอ เกิดอะไรขึ้น
พวกเราตกงานนะสิ นี่ก็เดินหางานใหม่อยู่ แล้วมาเจอเธอ ก็เลยเข้ามาทักทาย
เฮ้ย ชีวิตคนเรานี่ไม่แน่ไม่นอนเลยเนาะ วันนี้มีงานทำ พรุ่งนี้ตกงานซะแล้ว
เอางี้ เดี๋ยวฉันจะลองไปฝากงานให้พวกเธอดู ถ้าพวกเธอโอเคกับที่นี่ ฉันจะไปคุยกับหัวหน้าให้
โอเคสิ โอเคเลย ตอนนี้พวกเรามีเรื่องงานแล้ว ได้แล้วก็เอาหมด
ขอบคุณมากเลยนะต้นข้าว บุญคุณครั้งนี้ พวกเราจะไม่มีวันลืมเลย
นี่พวกเธอไม่ต้องกลัวนะ หัวหน้าเขาใจดี พวกเธออาจจะได้งานที่นี่ก็ได้
พวกฉันก็อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างต้นข้าว พวกเราได้งานไหม
เสียใจด้วยนะ ตอนนี้พนักงานเต็มจำนวน หัวหน้าแจ้งว่าไม่รับพนักงานเพิ่มแล้ว
ไม่มีว่างสักตำแหน่งเลยเหรอ พาโลรอพอ อะไรก็ได้ ฉันทำได้หมดเลยนะ
หรือจะเป็นแม่บ้านก็ได้ ฉันไม่เกี่ยงงาน
ไม่ได้จริงๆ หัวหน้าเขาแจ้งมาแบบนี้ ฉันขอโทษด้วยนะ
ไปกันเถอะปีเตอร์ ไปลำบากตรากตรำหาทำงานที่อื่นกันเถอะ
เอาน่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยหาอีกแรงหนึ่ง
ไม่มีหรอก คงไม่มีที่ไหนรับพวกเราแล้ว เฮ้ย ทำไมฉันต้องมาตกงานแบบนี้ด้วยเนี่ย เงินจะใช้ก็ไม่มี
หรือว่าเราจะหมดปัญญาจริงๆแล้วปีเตอร์ ชีวิตฉันทำไมมันถึงตันไปหมดเลยเนี่ย
เอางี้ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันเปิดร้านอาหารให้ เอาเงินฉันไปลงทุนก่อน เปิดเป็นร้านเล็กๆแถวๆนี้ก็ได้ ฉันว่านะ ต้องมีคนมากินเยอะแน่นอน สู้ๆ
ขอบใจมากเลยนะต้นข้าว แกเป็นเพื่อนที่ดีของฉันมากเลย
ใช่ใช่เราโชคดีจริงที่มีเพื่อนดีๆแบบแก
มาแล้วมาแล้ว
มารับออเดอร์ครับ ออเดอร์หนึ่งสามหนึ่งสี่สิบกล่องใช่ไหมครับ ใช่ครับ นี่ครับเรียบร้อย
ขอบคุณนะจ๊ะ
ครับ
อ่ะปีเตอร์เอาไปเสิร์ฟลูกค้า
ได้เลย มาแล้วครับผัดมาม่าท็อปปิ้งเน้นๆมาเสิร์ฟแล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับ
หูยน่ากินมากเลยเนาะ
อืม ยังเด็ดเลยลองชิมดูดิ
หรอหรอหรอ อืม สุดยอด
อร่อยแบบนี้เดี๋ยววันหลังมากินกันใหม่เนาะ
อืม
พวกเรานี่สุดยอดมากเลยเนาะ ฉันไม่เคยได้จับเงินต่อวันเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
นั่นสิ ดีแล้วล่ะที่เราตกงาน ไม่อย่างนั้นนะคงต้องจมอยู่กับเงินเดือนน้อยนิดไปตลอดชีวิต
อ้าว เก็บร้านกันแล้วเหรอ
พอดีของหมดน่ะ ไม่มีขายก็เลยต้องปิดร้านไว
แล้วนี่เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอต้นข้าว
อ๋อ ฉันกะว่าจะมาขอยืมเงินพวกเธอสักห้าร้อยน่ะ ลูกหมูเขาเดือดร้อนนิดหน่อย แต่เดี๋ยวฉันจะรีบหามาคืนให้นะ
นี่จะมาทวงบุญคุณเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันอย่างไหน แกรู้ไหม ตอนที่พวกฉันลำบากเดินหางาน พวกฉันเหนื่อยแค่ไหน แล้วการที่แกเปิดร้านให้ฉัน ออกทุนให้นิดๆหน่อยๆ พวกฉันไม่ลืมหรอก เดี๋ยวพวกฉันจะชดใช้ให้ แต่ไม่ใช่วันนี้
โยก
ออกไปได้แล้วไป แล้วก็อย่าคิดที่จะมายืมพวกฉันอีก ต่อให้พวกฉันจะขายดีแค่ไหน พวกฉันก็ไม่ให้เธอยืมหรอก
ยังไม่ไปอีกเหรอ ได้ งั้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป พวกฉันขอตัดเพื่อนกับเธอ
คำว่าเพื่อน มันไม่เคยอยู่ในหัวใจพวกเธอเลยใช่ไหม ปีเตอร์ หยก
ใช่ เธอมีค่า แค่ตอนมีผลประโยชน์เท่านั้นแหละ
ฉันคิดว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คอยช่วยเหลือกันในเวลาที่ลำบาก แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่ามีแต่ฉันที่คิดไปคนเดียว
นี่ เลิกพร่ำเพ้อแล้วออกไปได้แล้วไป
หืมยังไม่ไปอีก โอ๊ยไป
ฉันโอเคแล้วนะ ไม่ต้องใช้เงินแล้ว ขอบใจแกมากนะ ที่แบกหน้าไปยืมเงินพวกนั้น
ไม่เป็นไร อย่างน้อยสถานการณ์นี้ก็ทำให้ฉันได้เห็นธาตุแท้ของเพื่อน
ฉันละเจ็บใจแทนแกจริงๆ แกไม่น่าไปช่วยพวกนั้นเลยอะเออ แล้วฉันก็ได้ข่าวมาว่า ตอนที่พวกเขาสองคนทำงานอยู่ที่โรงงาน พวกเขาแอบคบกันแล้วก็โกงเงินแผนก
ข่าวด่วนข่าวด่วนข่าวด่วน
ใจเย็นๆเยวาข่าวอะไร
นั่นสิ
ก็ร้านพานาม่าของเพื่อนเธอนะสิ จะเจ๊งแล้วนะ
ฮะ จะเป็นไปได้ยังไง ลูกค้าเขาออกจะเยอะ
ก็ช่วงหลังเขาให้ของน้อย ของก็เน่า แถมผักก็ไม่สดอีกนะสิ
เนี่ย ลองชิมดูสิครับ ของพวกนี้มันเน่าจริงๆ พวกคุณเอาของแบบนี้มาขายได้ยังไง
ใช่ และทั้งจานก็มีอยู่นิดเดียว ทำแบบเนี้ยอีกหน่อยก็ไม่มีใครมากินแล้ว
อย่ามาพูดจาสุนัขไม่รับประทานในร้านฉันนะ ถ้าไม่กินก็ออกไป หรือถ้าไม่พอใจโน่น ไปกินร้านอื่นนู่น
อ๋อแล้วก็จ่ายมาด้วยนะ อย่ามาตีเนียน
โห ทำกับลูกค้าถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ต้นข้าว
มาทำไม ได้ข่าวว่าตัดเพื่อนกันแล้วไม่ใช่เหรอ
พวกเราขอโทษที่พูดไปแบบนั้น พวกเราหลงผิด แล้วก็โลภมากไปหน่อย
คือร้านของพวกเรามันเจ๊งไปแล้วน่ะ ก็เลยอยากจะมาขอความช่วยเหลือจากต้นข้าวอีกครั้ง สัญญาเลยว่าครั้งนี้ถ้าต้นข้าวยอมช่วย เราจะตอบแทนคืนทุกอย่างเลย
จะดีเหรอต้นข้าว
คนพวกนี้ไม่สำนึกบุญคุณหรอก
ต้นข้าว อย่าไปช่วยนะ
นะต้นข้าวนะ เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของพวกเราก็ได้
ความเป็นเพื่อนน่ะ สำหรับฉันมันยังหลงเหลืออยู่ แต่มันไม่มากพอที่จะกลับไปช่วยเหลือพวกเธอ
ไปเลยนะ ไปเลย
นี่แหละนะเพื่อนแท้ในชีวิตเราจะมีสักกี่คน เราช่วยเหลือเขามากมายแค่ไหน ก็ไม่ใช่สิ่งที่รับประกันได้ว่า
ใช่ เธอมีค่า แค่ตอนมีผลประโยชน์เท่านั้นแหละ
เราจะได้รับความช่วยเหลือกลับคืนมา
พี่นุ๊กสวัสดีค่ะ พี่วาสวัสดีค่ะ
สวัสดีคนดูก่อน
สวัสดีค่ะ หนูฟ้าสร้อยฟ้าอ่อนอุดม อายุ สิบเก้า ปี เป็นคนจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยฟ้าจะเล่นเป็นบทคนดี คนร้ายปะปนกันไปอ้อออแล้วก็เล่นบทแฝดด้วยนะ เล่นคู่กับฝน ประจำอยู่ช่อง CVM Film Lovely Family แล้วก็ Lovely Kids Thailand ค่ะ หนูกลับแล้วนะ
โอเค
บ๊ายบาย